โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
สมาคมพัฒนาสตรีละโว้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีจัดโครงการพัฒนาบุคลิกภาพสตรีทักษะการสื่อสารแต่งกายด้วยผ้าไทยอย่างมั่นใจเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำสตรีจังหวัดลพบุรีมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นน่าเชื่อถือสร้างการยอมรับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมลพบุรีอินรีสอร์ท ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีนางสุวจีสุริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาบุคลิกภาพสตรี ทักษะการสื่อสารแต่งกายด้วยผ้าไทยอย่างมั่นใจ โดยมีนางบันทิตาหมื่นพรหม พัฒนาการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางสุนิสาปานแก้วผู้แทนนายกสมาคมพัฒนาสตรีละโว้ หัวหน้าส่วนราชการและผู้นำสตรีจังหวัดลพบุรีจากทั้ง สิบ อำเภอเข้าร่วมกว่า สี่ร้อย คน ด้วยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้ส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาสตรีมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า โดยยึดการทำงานทันโลกทันสมัยทันท่วงที สู่เป้าหมายบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นจนถึงปัจจุบัน สำหรับในปีนี้คณะกรรมการพัฒนาสตรีละโว้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีจัดทำโครงการพัฒนาบุคลิกภาพสตรี ทักษะการสื่อสารแต่งกายด้วยผ้าไทยอย่างมั่นใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้มีผู้นำสตรีจาก สิบ อำเภอเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำสตรีในจังหวัดลพบุรี ในการเสริมสร้างและพัฒนาวิสัยทัศน์ของผู้นำสตรีไทย ให้มีบุคลิกภาพที่โดดเด่นน่าเชื่อถือ สร้างทัศนคติที่เอื้อต่องานบริการให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เป็นฐานพลังในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆในชุมชน ให้ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างที่ดีในการแก้ไขปัญหาสังคม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้แก่สตรีในหัวข้อกระบวนการพัฒนาปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของตนเองตามกาลเวลา การบรรยายหัวข้อพัฒนาบุคลิกภาพด้านการแต่งกายด้วยผ้าไทยให้ทันยุคทันสมัย ฝึกปฏิบัติ และการบรรยายหัวข้อการพัฒนาการสื่อสารทักษะการพูดฝึกปฏิบัติ มิสเตอร์โทนี่รายงาน
สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านรุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.